สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้นะคะ มีรถสวยๆนะคะ อีกคันเข้ามานะคะ เป็นปีใหม่ๆเลยนะคะ ใครมองหาอยู่นะคะ เป็นตัวแคปนะคะแพตตี้แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว กระบะนะคะ เป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E นะคะ เป็นตัว E พัดนะคะ สภาพสวยๆนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ได้เป็นตัว Smart Cab นะคะ สภาพสวยๆด้วยนะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาชมรอบๆตัวรถเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวด้านหน้ารถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้านะคะของเขานะคะคันนี้ได้มาเป็นตัว โปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ ในชุดกรอบโคมไฟตัวเดียวกันนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ตาไฟนะคะ นะเป็นโฉมใหม่นะคะ ไฟเรียวไฟสวยกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัว Toyota นะคะโลโก้นะคะ อยู่ตรงกลางเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือสภาพด้านหน้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าภาพรวมนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวสปอตไลท์นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยๆ เรามาชมในส่วนของตัวยางและแม็กกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะแม็กกับยางนะคะเนี่ยค่ะ ตัวแม็กนะคะ ก็สภาพยางนะคะ สวยๆนะคะ สำหรับใครมองหารถอยู่นะคะ บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะคันนี้สวยมากนะคะ ได้ไปใช้ถือว่า สวยเลยนะคะ ไม่ผิดหวังรถสวยๆสภาพเดิมๆนะคะ รถ เรานะคะ คัดโครงสร้างเดิมนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะ อันนี้การันตีเลยนะคะ แล้วก็มาต่อกันเลยนะคะสำหรับยางและแม็กนะคะ ขนาดยางนะคะสองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะยางกับแม็กได้ ขอบสิบหกนะคะเนี่ยค่ะคือสภาพรถนะคะ แต่งมาพร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาต่อกันในส่วนของตัวกระจกมองข้างคันนี้กันบ้างนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ นะคะ สภาพสวยๆ ติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวฟิล์มนะคะคันนี้เป็นสีดำสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะคะ เป็นบันไดนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นตัวสีดำนะคะ มือเปิดนะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับตัว roll bar นะคะ ในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะ นะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายได้เป็นตัวหลอดไส้นะคะ เป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ นะ มือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้าได้กล้องถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้นะคะต่างๆอยู่ครบนะคะ นะคะ ในส่วนของด้านท้ายสำหรับคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ได้ใส่ตัวปลายท่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆ เป็นตัวปลายท่อไทเทด้วยนะคะนะ นี่คือสภาพรถนะคะ รอบๆตัวค่ะรถ พาชมเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระบะนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์นะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์เดิมๆสวยๆค่ะ เนี่ยค่ะ สภาพ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ มาดูกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะสำหรับด้านข้างตัวแผงประตูนะคะ ตัวนี้เป็นหนังนะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ ตัดด้วยด้ายแดงนะคะ สวยเลยนะคะ แล้วก็ตัว ฟังก์ชันปรับกระจกนะคะ เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ได้ไฟฟ้าทั้งสองบานประตูเลยนะคะ เซ็นทรัลล็อกตัวปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าออโต้เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือสภาพรถนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เรามาชมกันต่อในส่วนของพวงมาลัยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง เย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะ สวยๆ เป็นหนังจากโรงงานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้าสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ในส่วนของตรงกลางคอนโซลนะคะ ตัวนี้เป็นนาฬิกานะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ หน้าจอเครื่องเล่นนะคะคันนี้นะคะ เป็นจอ Android ระบบสัมผัสหน้าจอขนาด แปดจุดห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับ Air Analog นะคะ มาพร้อมกับเกียร์แมนนวลหก สปีดนะคะ นะมาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode นะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ เบาะหนังนะคะ เดิมๆสวยๆ จากโรงงานนะคะ ด้านขอบเบาะจะแต่งด้วยด้ายแดงสวยๆนะคะนะคะ ในส่วนต่างๆนะคะ ภายในแคปนะคะ ข้างหลัง นะคะ ตัวนี้เบาะนั่งด้านหลังแคปก็จะหุ้มหนังนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ โครงสร้างหลังคาข้างบนนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เนี่ยค่ะ นะให้ดูเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ นี่คือสภาพรถนะคะที่เราได้มานะคะ อันนี้รถ ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพเดิมๆรถไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของห้องเครื่องนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าภายในห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นะ เราบอกเลยนะคะว่าลูกค้าที่หาอยู่นะคะฮอตแนะนำเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของภายในห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวผมบอกเลยนะคะว่าภายในห้องเครื่องคือห้องเครื่องสะอาดนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะเนี่ยค่ะ ให้ดูเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ หรือว่ารอย ถังข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีเลยนะคะ แห้งนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ นะเดี๋ยวแพนกล้องให้ชมภายในตัวห้องเครื่องเลยนะคะ นี่คือ สภาพห้องเครื่องสวยๆ สภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะ นะในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะในส่วนของคานนะคะ คานนะคะ เป็นคานแท้คานเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นมอกจากโรงงานเลยนะคะ แผ่นเพจจากโรงงานนะคะ รอยน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ในส่วนของคานนะคะ เป็นสภาพเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยมาร์กจากโรงงานนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆ นะเราให้ชมกันเลย บอกเลยว่ารถที่นี่นะคะ เราคัดเกรด A คุณภาพ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะ อันนี้เราการันตีเลยนะคะ นะเรามาต่อในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ของเดิมนะคะ ฝากระโปรงนะคะน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ ก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ เนี่ยค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆสวยๆนะคะ ให้ชมกันเลย ไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตรอยตะเข็บนะคะต่างๆนะคะ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะเนี่ยค่ะ สภาพรถบอกเลยว่าสวยนะคะ รถสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลูกค้า ค่ะเป็นไงบ้างคะในส่วนของคันนี้นะคะก็พาชมรอบๆตัวรถภายในภายในห้องเครื่องกันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชมอยู่นะคะสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแพตตี้ได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลได้นะคะ ค่ะแล้วก็ ลูกค้าท่านใดนะคะที่จะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีสองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ อยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ส่วนสาขาที่สองนะคะ ติดกับซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า ก่อนถึงสี่แยกมินบุรีนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะปตีฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปตีด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ปตีขอตัวลาไปก่อนค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ